วันนี้แชทแม่งมาเป็นวิกิเลยว่ะ ไอ้เชี่ย หวานไม่หมดแน่เลย แรปเตอร์ทีเล็กสเตโก แต่ตัวหุ่นยนต์หัวกลวยโดนพี่เบิ้มทับไม่ตายครับถ้าหุ่นยนต์ยังไม่เสียเลือดแต่เกือบตายมากๆหัวสั้นใช้เรือท็อปถ้าโดนทับทีเดียวตายแสดงว่าน่าอึดมากแต่ไม่เท่าหุ่นไฟอ่านดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นด้วยเซโตเตสเตสเตโดโซลัสตี้ซอมบี้บ้าพี่ต้องเอามิ้นหนามเชื่อมตัวเกมเกียรติทีเล็กเพราะว่าบูทความเร็ว เอ็ม วี พี ไดโนเสาร์มันเตะซอมบี้เข้ามาใกล้เตะจนกว่าจะไปเป็นด่านหนึ่งที่ยากมากๆเควสคือห้ามให้ซอมบี้เหยียบเพจแต่ที่ทีเล็กคอยจะเหยียบให้พี่อยู่จังหวัดอะไรครับชลบุรีครับผมเจอไอ้หางหนามแล้วจะร้องฮะเตะซอมบี้เปลี่ยนเลนไปที่อื่นแฟดถ้าคุณจับจุดทั่วไดโนเสาร์แต่ละตัวได้เช่นไดโนเสาร์ตัวนี้จะเตะถึงแนวไหนเจออะไรจะกับเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีทันทีซึ่งคนที่เล่นนานจะรู้ครับเวลาเลือกพืชต้องเลือกพืชสู่สถานการณ์ด้วยครับแต่ยาวๆไปท่อพิเศษจะได้รีบไวๆมาแก้ไดโนเสาร์ด่านสุดท้ายควบอะไรทำไมมีรูปหัวใจตรงตัวพืชอ๋อมันเป็นระบบ favorite ครับมันเป็นระบบ favorite พืชครับเรากดหัวใจตรงนี้ได้แล้วพืชมันจะมามันจะมาอยู่แถวบนครับมันจะทำให้เราไม่ต้องเลื่อนหาพืชนานนะเนี่ย มันก็จะมาอยู่แถวบนนี้ครับเมื่อกี้เลยเฮอริเคลก็เชื่อมพัดซอมบี้กลับไปแถวเริ่มต้นก็ดีนะจะได้แก้เกมได้โอเคทีแรกกับแองคิโลคืออะไรที่แย่มากอ่าฮะ อ่านด้วยความเร็วแสงวิธีฆ่าซอมบี้หัวจะเออจะเดินเสาต้องไว้เชอรี่ใส่เจ้าเจ้ากว่าเดินเดินเดินแองกิโลถ้าเจอมามาทีเล็กก็เดี๋ยวผมไปแล้วฮะไม่ค่อยว่างโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่เต้ที่เข้ามาทักทายกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมดีครับดีครับวิกิไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ที่ผมกลัวคือหางหนามแรปเปอร์พี่ครับทุกตัวไหนสามคูณสามไม่ใช่นะขึ้นอยู่กับเวลเออขอบคุณครับระเบิดในด่านนี้นะอยากให้เล่นสายพีครับเช่นถั่วพีชูเตอร์เขียวอัพเวอร์กับพัดจังหวะที่ไดโนเสาร์เตะมันได้จังหวะลอยพอดี โอเค